สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวาดรูปและลงสีด้วยโปรแกรม Illustrator ค่ะ นี่คือหน้าตาของโปรแกรมนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามารู้จักเครื่องมือหลักๆ ที่จะใช้ในวันนี้กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ตัวแรกค่ะ Selection Tool ค่ะ Pen Tool ค่ะ Light Paint Bucket ค่ะ เรามาเริ่มทำกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ มาที่ไฟล์ค่ะ New เพื่อจะเพิ่มหน้ากระดาษนะคะ โอเคค่ะ แล้วเรามาที่ไฟล์ค่ะ Open เลือกรูปที่จะทำในวันนี้ค่ะ ลากรูปลงกระดาษของเราเลยนะคะ ขยายรูปค่ะ ให้มันใหญ่ เสร็จแล้วเรามา New Layer ค่ะ อย่าลืมล็อก layer แรกด้วยนะคะ มาที่ Pen Tool ค่ะ เลือกเส้นค่ะ ขนาดเส้น เรามาวาดกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ เราเริ่มจุดใดจุดหนึ่งนะคะ แล้วเราก็วาดลงเลยค่ะ เราเริ่มวาดโครงกันก่อนนะคะ เราอย่าลืมปิดเสาอากาศอันนี้ด้วยนะคะ ให้เส้นมาประจบกันด้วยนะคะ เรามาเก็บรายละเอียดกันก่อนดีกว่าค่ะ ข้างในรูปอะ เรามาเริ่มทำตรงตากันดีกว่าค่ะ ใช้วงกลม ถ้าเราทำผิดนะคะ เราให้กด คอนโทรล Z ค่ะ ค่ะ แล้วกด คอนโทรล C เพื่อ Copy แล้วกด คอนโทรล V เพื่อวางค่ะ เรามาเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ร่างรูปตามลายเส้นค่ะ นี่ เสร็จแล้วเรามาครอบค่ะ กดที่ Light Paint Bucket ค่ะ คลิกไปหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเราก็เลือกสีตามใจชอบของเราเลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าจะกดเซฟนะคะ มากดที่ไฟล์ค่ะ Save As ค่ะ แล้วเราก็เซฟเลยค่ะ กดโอเคค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่คือการสอนวาดรูปและลงสีด้วยโปรแกรม Illustrator ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ